กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับสำนักงานประกันสังคมออกมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ทั้งนายจ้างลูกจ้างและผู้ประกันตนพร้อมจัดหน่วยปฏิบัติการลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาตั้งศูนย์ให้บริการรับคำร้องและพิจารณาจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยโดยเร็วรายละเอียดติดตามได้จากนางนิยดาเสนีมโนมัยรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมสัมภาษณ์โดยนันทพัฒน์แสนตุ้มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐพัฒน์ค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะ มาตรการในการช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในผู้ประกันตนมีมาตรการอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ ถ้าเป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบการจ้างงานที่เราเรียกว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็จะมีในเรื่องของสิทธิประโยชน์กรณี ว่างงานสุดวิสัยนะคะ ว่างงานสุดวิสัยก็ มีได้สองลักษณะนะคะ ก็คือหนึ่งกรณีที่สถานประกอบการเนี่ยยังยังคงดำเนินการอยู่ แต่ผู้ประกันตนเนี่ยที่บ้านหรือน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามแต่ไม่สามารถเดินทางมาทำงานได้นะคะ เราต้องหยุดงานไปแล้วก็นายจ้างเนี่ยไม่มีการจ่ายค่าจ้าง ตรงนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องของกรณีว่างงานสุดวิสัยได้นะคะ กับว่างงานสุดวิสัยอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำท่วมสถานประกอบการเลยนะคะ แล้วก็นายจ้างเนี่ยก็ปิดกิจการในช่วงที่น้ำท่วม แล้วก็ไม่มีการจ่ายค่าจ้างนะคะ แต่ยังคงสภาพการเป็นนายจ้างลูกจ้างกันอยู่ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์กรณีว่างงานสุดวิสัยได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะจ่ายในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่นำส่งเงินสมทบนะคะ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็คือถ้าสมมติว่า นายจ้างต้องหยุดยาวนะคะ เพื่อ
ค่ะ
ฟื้นฟูหรืออะไรโรงงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
นานถึงหกเดือน แล้วไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้าง อันนี้ก็มาใช้จากประกันสังคมได้ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าหยุดแค่
ค่ะ
หนึ่งเดือนหรือไม่ถึงหนึ่งเดือนหรือหรือไม่กี่วันอย่างเงี้ยนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็ใช้สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจะจ่ายตามระยะเวลาที่ที่หยุดงานจริง แล้วก็นายจ้างไม่มีการจ่ายค่าจ้างนะคะ อันนี้คือส่วนของผู้ประกันตนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าในส่วนของ เอ่อมาตรา สี่สิบ นะคะ สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ เนี่ย อ่า เราก็จะมีในเรื่องของกรณี เอ่อ ถ้าต้องเสียชีวิตหรือต้องเจ็บป่วย อ่า ก็สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้นะคะ เอ่อ แล้วถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้ป่วยไตอย่างเงี้ยค่ะ กำลังอยู่ระหว่างการที่จะต้องมา เอ่อ ยื่นเรื่องเพื่อที่จะ เอ่อ พิจารณาในเรื่องของ เอ่อ ขออนุมัติกรณีบำบัดทดแทนไตนะคะ เดิมทีเนี่ยเราบอกว่า เอ่อต้องมายื่นด้วยเอกสารแล้วก็เราจะให้เอ่ออนุมัติย้อนหลังให้อนุมัติในสามสิบวันนะคะอันนี้เราก็ยื่นระยะเวลาให้แล้วก็สามารถยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่ป่วยเอ่อเราจำเป็นต้องได้รับอนุมัติอ่าฟอกไตนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่เรายืดหยุ่นให้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีผู้ประกันตนต้องเสียชีวิตนะคะประสบมุติประสบอุบัติเหตุเอ้ยจมน้ำหรืออะไรเสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของผู้ประกันตนที่เป็นมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าเนี่ยก็จะได้ค่าทำศพนะคะเอ่อ ห้าหมื่น บาทนอกจากนั้นก็จะได้เงินในส่วนของเอ่อบำเหน็จชราภาพอ่าอ่าคืนไปอีกก้อนหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้ามีการเป็นผู้ประกันตนเคยส่งเงินสมทบมาเกินกว่าสามปีเนี่ยก็จะมีเงินเอ่อสงเคราะห์กรณีตายอีกก้อนหนึ่งสำหรับมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้านะคะแต่ถ้าสำหรับมาตราสี่สิบเนี่ยผู้ประกันตนเอ่อจะได้ค่าทำศพนะคะในอัตรา
อืม
สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นทางเลือกสอง สามที่มีเงินออมเอ่อทายาทก็จะได้รับเงินออมส่วนนี้ของผู้ประกันตนที่เสียชีวิตกลับคืนไปนะคะค่ะ
ค่ะอืมนี่ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือ แล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยในผู้ประกันตนทั้งกรณีเสียชีวิต แล้วก็กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างอะนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ในมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการล่ะคะ มีการช่วยเหลือในด้านใดบ้างคะ
เออในส่วนของผู้ประกอบการนะคะตอนนี้เรามีโครงการสินเชื่อเพื่อเอ่อส่งเสริมการจ้างงานอยู่นะคะซึ่งเอ่อตอนเอ่อผู้ประกอบการเนี่ยที่ประสบปัญหาเราต้องฟื้นฟูกิจการแล้วก็ต้องคงสภาพการจ้างลูกจ้างไว้นะคะก็สามารถที่จะมาใช้เอ่อสิทธิ์ตามโครงการสินเชื่อตัวนี้ได้นะคะมีธนาคารเข้าร่วมกับเรานะปัจจุบันเนี่ยนะคะหกแห่งนะคะแล้วก็กำลังจะมีเพิ่มอีกแห่งหนึ่งในวันที่หนึ่งธันวานะคะหกแห่งก็ได้แก่เอ่อธกสนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงเทพธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะธนาคารกรุงไทยธนาคาร ยู โอ บี ธนาคารไทยเครดิตนะคะแล้วก็วันที่หนึ่งธันวานี้ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งธนาคารก็คือธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะซึ่งมาตรการนี้เนี่ยก็สำหรับผู้ประกอบการนะคะที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนติดต่อกันนะคะการเข้าร่วมโครงการก็สามารถทำได้ง่ายค่ะเพียงเท่าเข้าไปในระบบ e-service ของประกันสังคมนะคะแล้วก็ขอหนังสือรับรองเอ่อ รับรองสิทธิ์ก่อนนะคะจากนั้นก็เอาหนังสือรับรองสิทธิ์เนี่ยก็ไปติดต่อกับธนาคารเอ่อทั้งหก หก เจ็ดแห่งตามที่ที่เอ่ยชื่อนะคะซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะให้ในสามปีแรกเนี่ยนะคะถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็ได้ไม่เกินร้อยละ สองจุดสามห้า นะคะแต่ถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็ สี่จุดเจ็ดห้า นะคะแล้วก็พอปีที่สี่ก็จะเป็นอัตรา ตามแต่ที่ธนาคารแต่ละแห่งกำหนดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยวงเงินที่เขาจะได้นะคะ ว่าก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสถานประกอบการนะคะเอ่อมีตั้งแต่ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ล้านบาทนี้ก็แล้วแต่ขนาดของสถานประกอบการนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ประชาชนต้อง เตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเอกสารต่างๆเนี่ยไปกับสายน้ำหมดแล้วค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อกรณีว่างานสุดวิสัยนะคะ ก็มีบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่เป็นไรเอ่อเดี๋ยวก็ถ้าจำเลขบัตรประชาชนเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเช็คจากทางทางฐานทะเบียนราษฎร์ให้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อกรณีเอ่อเสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวอีกเอ่อขอย้อนกลับไปที่กรณีว่างานสุดวิสัยก่อนค่ะ กรณีว่างานสุดวิสัยเนี่ยนะคะ ให้ผู้ประกันตนนะคะ สามารถที่จะติดต่อกับนายจ้างได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนายจ้างเนี่ยก็จะรวบรวมแบบเอ่อขอรับประโยชน์ทดแทนเนี่ย แล้วก็ส่งให้สำนักงานประกันสังคมได้ เพราะว่านายจ้างเนี่ยจะต้องมีการรับรองให้ลูกจ้างด้วยว่าได้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดงานจากเหตุอุทกภัยครั้งนี้จริง แล้วก็นายจ้างไม่ได้จ่ายค่าจ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีการดำเนินการให้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายามพัฒนาระบบเพื่อที่จะให้นายจ้างเนี่ยแจ้งยื่นสิทธิประโยชน์ให้ลูกจ้างได้อย่างอย่างสะดวกที่สุดนะคะ แล้วก็ลูกจ้างก็มีหน้าที่แค่แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารมาให้เราว่าจะโอนธนาคารไหน ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ขอเป็นบัญชีธนาคารที่ผูกด้วยผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ
อืม
แทบจะได้ไม่ต้องถ่ายสำเนา book bank นะคะ ไม่ต้องเอาสำเนา book bank มาเลย แค่แจ้งว่าขอเป็นบัญชีพร้อมเพย์บัญชีนี้นะซึ่งผูกด้วยบัตรประชาชนไว้แล้ว เราก็สามารถที่จะดำเนินการโอนโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ได้นะคะ ในส่วนของกรณีเสียชีวิตนะคะ อาจจะต้องมีใบมรณบัตรนิดนึงนะคะ แล้วก็ในเบื้องต้นถ้าเอ่อยังมีความเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าจัดการศพเนี่ยอาจจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าขอเอาเฉพาะค่าจัดการศพอ่ามาใช้จ่ายก่อนนะคะ ในส่วนเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญที่เราต้องจ่ายให้ทายาทอ่ะอันนั้นเราก็จะพยายามเร่งดำเนินการให้ให้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเองท่านก็สั่งการลงมาที่ท่านเลขาธิการนะคะ ว่าให้ช่วยเร่งจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนด้วยหากมีผู้ประกันตนมายื่นขอรับสิทธิประโยชน์นะคะ
อืม ค่ะ ทีนี้ทางประกันสังคมค่ะ มีการตั้งศูนย์บริการประชาชนในพื้นที่ไหมคะ เพราะว่าจะได้สะดวกและรวดเร็วในการดำเนินการค่ะ
ค่ะเอ่อวันนี้ก็ได้มีการเอ่อประชุมเอ่อกับ จังหวัดภาคใต้ที่ประสบน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของเอ่อจังหวัดสงขลาเองนะคะ ก็มีศูนย์ประสานงานนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของกระทรวงแรงงานเลยนะคะ ในภาพรวมของกระทรวงแรงงาน แต่ว่าเอ่อเบื้องต้นเนี่ยก็ไปจัดตั้งที่สำนักงานประกันสังคมเอ่ สงขลาสาขาหาดใหญ่นะคะใช้ของสาขาใหญ่เป็นที่ทำการในในเบื้องต้นก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังเอ่อเตรียม ความพร้อมกันอยู่นะคะก็สาสามารถเปิดให้บริการได้นะคะเอ่อน่าจะวันจันทร์นะคะน่าจะน่าจะได้แล้วซึ่งถ้ามีเอ่ออะไรถ้าถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ของทางเอ่อสปส.สาขาหาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถโทรเข้าไปได้นะคะหรือถ้าจะ walk in ไปก็ไปที่สำนักงานประกันสังคม สงขลาสาขาหาดใหญ่ได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะให้บริการอยู่นะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากประชาชนผู้ประสบภัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะสามารถติดต่อประกันสังคมได้อย่างไรคะ
ค่ะก็จะมีเอ่อ call center ของเราอะนะคะที่หนึ่งห้าศูนย์หกอันนี้สามารถติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะโทรมาได้เลยนอกจากนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้เอ่อผ่านทางสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคะก็จะมีเอ่อ ไลน์ โอ เอ ของของประกันสังคมนะคะเอ่อ แอท เอส เอส โอ ไทยอะค่ะอันนี้ก็สามารถติดต่อได้หรือจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็จะมีช่องทางให้ติดต่อกับเราได้นะคะหรือแม้กระทั่งเอ่อ Facebook นะคะ Facebook ของสำนักงานประกันสังคมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะตรงนี้ก็สามารถใช้ช่องช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียตรงนี้ค่ะติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมได้นะคะแล้วก็เอ่อสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองนิยดาเสนีมโนมัย รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเป็นอย่างสูงค่ะ